ผมจริงก็ไม่ได้เป็นร่างทองอะไรครับแต่ก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ลองพยายามทำดูส่วนการสนองนี้ตัวเองเป็นร่างที่ดีที่สุดก็แล้วกันเท่าที่ผมเคยมีมา
อยตอนนี้ เออ เออ
ก่อนหน้านี้เราเอาลงมาครับ ลงมา สิบเอ็ด โล รอบนี้มันว่างไงมันว่างยาว สาม เดือนก่อนเปิดเรื่องนี้ ก็เลยอ่ะจัดเลยเฮ้ยของจริงครับ
อ่า
ของจริง
เออ
ไม่เชื่อมาขอดูดิ
ร่างทองของเราค่ะพี่บอยตอนนี้
<laughs> ผมจริงก็ไม่ได้เป็นร่างทองอะไรครับแต่ก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ลองพยายามทำดู
เออ อืม
เป็นร่างที่ดีที่สุดก็แล้วกันเท่าที่ผมเคยมีมา
อืมแต่ว่าอันนี้เห็นบอกว่าเราน้ำหนักขึ้นมาด้วยตอนนี้
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้
ทำไมฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเอาลงมาครับ
เออ
ลงมา สิบเอ็ด โล
เออ
ครับ เพื่อให้ได้ คือความจริงแล้วอ่ะไม่ได้ทำเพื่อโปรเจกต์อะไรเลย เพราะมีคนมาถามเยอะว่า
เออ
จะเล่นหนังเล่นละครหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ได้เกี่ยวเลยก็คือแค่ว่ามันมีช่วงว่างจากที่ว่าไม่มีการถ่ายทำละครหรือภาพยนตร์อยู่ประมาณสาม
เออ
เดือน
อืม
ก็เลย
ซะหน่อย
ก็เลยซะหน่อย
เออ
สนองสนองนี้ตัวเอง
เออ
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพยายามแล้วมาสองรอบ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพอพยายามจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยหน้ามัน คือต้องมันปฏิมันมันมันห้ามยากที่ว่าถ้าเราจะลดไขมันเนี่ยหน้ามันจะไปด้วย
อ๋อ
แล้วที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำสองครั้งแล้ว พอลดถึงจุดหนึ่งเนี่ยหน้าไปก่อน
เออ
ซึ่งใช่
หน้านำ
ใช่ซึ่งเราถ่ายละครนะพอถ่ายละครปุ๊บเราก็
อืม
ไม่ได้อะคือมันมันผอมไปกว่านั้นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อย่างรอบนี้มันยากแค่ไหน
รอบนี้มันว่างไงมันว่างยาวสามเดือนก่อนเปิดเรื่องนี้ ก็เลยอ่ะจัดเลย
อ่า ทำหน้าก่อน
ทำระหว่างนี้ก็คือบิวบิวกล้ามไปด้วยทำหน้าไปด้วย
เออ เออไปด้วย
ใช่
<laughs> เพราะรู้แล้วมันมีปัญหาตรงไหน
จริง ใช่เพราะว่าเอาจริงๆคือมันต้องมันต้องช่วย
เออ
เพราะว่าคือแบบ ก็คือง่ายๆอ่ะพอไขมันเราออกไปอ่ะที่หน้ามันก็มีไขมันใช่ไหมมันก็ไปด้วย
เออ เออ
เราก็ต้องเติมหน้าเราด้วยจ้ะ
ไปนี่หมายถึงริ้วรอยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
มันมันผอมเกิน
มันออกมันออกไปมันก็ผอมไงใช่ไหมแก้มตอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
ถ้าย้อนกลับไปมันแบบเป็นไงบ้างกว่าจะผ่านช่วงนั้นมาพี่บอยมันทรมานไหม
สามเดือนใช่ไหม
อะไรบ้าง
เออ
คือความจริงแล้วถ้าถามผมอ่ะมันก็ยากนะ แต่ว่า คือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นที่ใครทุกคนทำไม่ได้อะผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้นะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ถ้าใครที่เคยแบบ อยู่แบบเป็นเพื่อนผมเล่นยิมด้วยกันจะรู้ว่าผมเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจ
ฮะ
คือเข้ายิมเข้าแหละ แบบเข้าไปยกไปนู่นไปนี่แต่ว่าจะแบบ มาสายมายิมสาย <laughs> แบบว่าขี้เกียจ cardio อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เป็นคนไม่ cardio แต่ว่าตอนนี้พอเราอยากจะแบบ
ฮะ
ให้ร่างกายเรา lean เนี่ยเราก็ต้องมาขยัน cardio มากขึ้นอะไรเงี้ยคุมอาหารเนี่ยปกติเป็นคนแบบ
เออ
food lover มากชอบกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุมมากขึ้น
อ่ะบอกพี่บอยตัดแป้งเลยอะค่ะ
ไม่ตัดครับ ตัดของหวานตัดขนม แต่ว่าคุมแป้งลดลดลดแป้งลงใช่ครับ
เออ ทานน้อยลง
แล้วก็
แค่ไหนคะกับการเป็น food lover แล้วต้องแบบ
ที่ยากมากจริงๆคือยากแบบ หิวขนมตอนกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามื้อกินข้าวอ่ะผมกินไม่ได้ยากมากแล้วก็เน้นกินโปรตีนกินเนื้อย่างกิน
อืม อ่า
กะเพราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะแบบว่าไปหาที่แบบเป็นผัดน้ำหมายถึงว่าผัดน้ำไม่ใช่น้ำมัน
อ่า อ่า
แล้วก็ low sodium อย่างเงี้ยใส่เกลือน้อยอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้มันมี พวกอาหารพวกนี้ผมจะบอกเลยว่ามันหาไม่ยากแล้ว search ในในใน
อืม
ไอ จี มีหมดแล้วก็แบบพวกเครื่องปรุงเดี๋ยวนี้มีหมดซอสพริก
อืม
low sodium low sugar อะไรอย่างเงี้ยเราก็กินได้ครับ
อืม อะไรอย่างทุกวันนี้ก็คือยังติดต้องกินแบบนี้อยู่ไหมครับพี่บอยหรือว่ากลับมากินปกติ
กินบ้างครับเอ้ย ยังกินอย่างนั้นอยู่ครับแต่ว่าลดความ strict ลงเพราะว่าอันนี้คือตอนนี้ก่อนนะตอนที่ผมถ่ายรูปแบบผมลงมาสิบเอ็ดโล
อ่า
แต่ตอนนี้จากวันถ่ายรูปผมขึ้นมาแล้วสองโลซึ่งผมมีเป้าว่าจะเอาขึ้นมาอีกประมาณ
อืม
สามถึงสี่ โล เพราะว่าผมอยากให้หน้าผมฟูมากกว่านี้แล้วก็ให้ตัวมันดู
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้ใช่เพราะว่าช่วงที่ลดจากตัวมันเล็กลงครับผม
เต็ม อ๋อ เอออันนี้ก็คือยังยังไม่ใช่หุ่นที่เราแบบพอใจ
ความจริงแล้วอ่ะคือมันสามารถทำอีกอีกร่างหนึ่งได้ที่มันดูแบบดูสมบูรณ์กว่านี้คือไม่ได้ดูผอมเกินไปอะไรเงี้ยอันนั้นคือโอเคถอดเสื้อออกมาถ่ายรูปคือลีนมีกล้ามแต่ว่าถ้าเกิดพอใส่เสื้อผ้าเนี่ยดูตัวเล็กไปหน่อยครับใช่
อืม อืม อืมแต่ทำมาแล้วไม่ไม่โชว์หน่อยเหรอคะพี่บอยมันจะ เสียดายของ
โชว์กลางวงสัมภาษณ์เหรอ
ไม่แบบว่าในในงานถ่ายทำใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ความจริง <laughs> ความจริงแล้วว่าก็เป็นเรื่องบังเอิญ
อืม
ที่ผมถ่าย fitting วันนี้ก็มีมีเขาเขาก็มีบอกให้ถอดเสื้อถ่ายไปแล้วครับผม
เออ มีซีนอยู่ อ๋อ
ใช่แต่แต่ในละครในละคร
ไม่เห็นนะสิเออ อันนี้อ่าลำบากแล้ว
ไม่ได้ดูอะดิอย่างเงี้ย
สำนักข่าวไม่มี insert นะยังไงอ่ะ
ไม่จะมา ไม่จะ กดดันอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ จะมายกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ใช่เด่นคุณ
อยู่ไม่ขึ้นอยู่ไม่ขึ้น
ถ้าเป็นเด่นคุณอาจจะแบบอ่า
เออ
ไอ้ไอ้นี้ก็โดน
เออแต่ทุกวันนี้ก็คือมันกรามเกลิมอะไร
แต่ทุกวันนี้มันเออ
ก็ยังมีอยู่เขาว่าเพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งขยับขึ้นมาสอง
เออก็คงไว้
สองโลครับความจริงแล้วผมตั้งเป้าจะขึ้นมาอีกสามโลเนี่ยก็คือ
อืม
ยังอยากให้คงความลีนอยู่แต่ว่าแค่เราไปเติมพวกไขมันเอ้ยพวกเติมพวกกล้ามเนื้อ
อ่า
ก็คือแบบพยายามเอาไขมันออกเหมือนเดิมครับ
ให้มันฟูขึ้น
แต่ทุกวันนี้มันทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมทีเนี้ยเวลาที่แบบเอ้ยมันจำเป็นต้องถอดพอดีเลยแล้วเราก็พร้อมอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ถ้าเกิดว่าเออก็มันมันก็ดีขึ้นเวลาอย่างเช่นแบบวันเนี้ยเวลาที่แบบมีช็อตต้องถอดเสื้อถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันก็เหมือนกับเราก็สบายใจมากขึ้นดีกว่า
อืม มันจะ
ในการที่จะแบบถอดอะแบบ
ถอดได้
อืมแต่เออ
เออ
ไม่อายเท่าแต่ก่อนเอาอย่างเงี้ยอะ
เอออะไรอย่างเราไปฟู้ดโลเวอร์แล้วออกไปทานข้าวไปสังสรรค์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันกับเพื่อนกับ
ก็ยังกินครับ
น้องมันเปลี่ยนไปไหมครับ
ใช่อย่างเมื่อวานผมก็ยังไปกินกับเพื่อนไปกินเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่เราก็กินแหละแต่เราแค่เลือกกินเออใช่ครับเลือกกินแค่นั้นเอง
คนรอบข้างเราเก่งไหมพี่บอย
ไม่เก่งไม่เก่ง
เขาก็เต็มที่ของเขาเลย
เขาชวนเก่งเอ้ยเขาชวนกิน
เขาก็
กิน
มัน
เพราะผมก็กินเยอะเหมือนกันใช่
ปกติ อ๋อ
คือผมแค่ตัดส่วนประกอบบางส่วนที่มันอาจจะทำให้เราไม่ลีนแค่นั้นเองแต่ว่าปริมาณผมกินเยอะเหมือนเดิมครับ
อ่า
สุขภาพดีดีมากความจริงก็คือรู้สึกว่าสุขภาพดีดีเลยครับผมแบบว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าง่ายๆก็คือแบบพอเรา cardio อ่ะเราเดินเยอะเราวิ่งเยอะครับความฟิตมันเยอะกว่าเดิมอ่ะเราเหนื่อยแบบเหนื่อยเนาะเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่อย่างไปเตะบอลอย่างเงี้ยแต่ก่อนอาจจะเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยตัวนี้ก็แบบเออรู้สึกว่าวิ่งได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยไม่มากครับ
feedback ดีด้วย
สุขภาพดี
ไอจีเออ
ความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับแตกอะไรแต่ก็ทุกคนอาจจะแบบว่าผมว่าแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือ อึ้งว่าแบบไม่น่าเชื่อว่าผมจะทำได้
อ่า
อันนี้คือหนึ่ง สองคือ อาจจะมีความคิดว่า ผมน่าจะต้องใช้ เอ ไอ หรือแต่งรูป
เออ
เออบางคนบอกเฮ้ยมันมีแบบว่ารูปมันไฮไลท์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะต้องมีคนคิดตรงนี้แหละมีบ้างอยู่แล้วแหละเป็นธรรมดาเพราะว่า ถ้าเกิดเพราะว่า <laughs> คือเพราะว่าผมเป็นแบบสายเฮฮาไงชอบแต่งทำรูปบ้าๆบอๆด้วยคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะแกล้งก็ได้ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
แต่ว่าไอไอแพ็คที่เห็นนี่คือของจริง
ไอ้ของจริงครับ
เออ
ของจริง
ของจริงมันชัดเป็น
เออ
ไม่เชื่อมาขอดูดิ
ธรรมชาติ
เอางี้เหรอ โชว์ไปดิ
หยอกหยอกหยอก
เอาโชว์ไปดิโชว์ไปดิ
หยอกหยอกหยอก
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เด็กคุณ
ถ้าเป็นเด็กคุณก็คือได้เลย
ก็คือยืนยันแหละว่าทำจริงออกกำลังกายจริง
ออกกำลังกายจริงครับโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมาแบบ สามเดือนครับ
อืม
ก็ถามว่ามันที่สิ่งนี้มันเหนื่อยยากสุดก็คือตอน cardio นั่นแหละเพราะว่า
อ่า
cardio เยอะครับวันละชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นคนเหนื่อยทำไมทำไมไม่ไปนอนให้เขารีดรีดเอาล่ะ
<laughs>
มันไม่เหมือนกัน
อันนี้มันก็แบบได้สุขภาพด้วยครับได้สุขภาพด้วย